หนาว อากาศหนาวลมหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมวิเศษถนัดปอกครับ วันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาทำวิธีเตรียมดินปลูกผักนะครับ นี่นี่ผักเป็นผักขนาดเล็กอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ทำเป็นผักเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมดินปลูกผักครับ ความกว้างนะครับสำหรับแปลงนี้ฮะ อ่า เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ นี่ วิธีทำ ทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าอันดับแรกครับ วิธีทำนะครับ เรามาผสมดินปลูกก่อนครับ อ่าส่วนผสมที่ปลูกมีอะไรมั่งนะฮะ มีหนึ่ง ดินดินปลูกนะครับ ดินปลูกดินก้ามปูเนี่ยมีแร่ธาตุอาหารปรับปรุงดินนะครับ ถุงละสิบสี่บาทครับ อยู่ตามตลาดปริมาณ เก้าถุงนะครับ ดินปลูกเก้าถุงหนึ่ง สองปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกถุงละยี่สิบบาทครับ หนึ่งถุง สามแกบแล้วก็ปุ๋ยมะพร้าว อย่างละถุงนะครับเป็นสองถุงครับ อันนี้ก็ถุงละสิบบาท ซื้อตามท้องตลาดได้นะครับ นี่คือส่วนผสมของผมนะครับ ไม่ตายตัวครับ มีหลายสูตรเยอะแยะมากมาย แต่นี่คือส่วนผสมของผมครับ สูตรของผม แล้วจะนำทุกอย่างนี้มาผสมรวมกัน อันดับต่อไปนะครับ นี่คือส่วนผสมนะครับ ดินเก้าถุง ปุ๋ยคอกหนึ่งถุง แกบปุ๋ยมะพร้าว อย่างละถุงนะครับ ส่วนผสมนะครับดินปลูก เดี๋ยวเราผสมกันครับ อันดับต่อไป อ่าเรามาเทส่วนผสมให้ดูอย่างละเอียดนะครับ อ่า เรามาทวนว่ามีอะไรมั่งนะครับ ส่วนผสมนะครับ ดินก้ามปูเก้าถุงนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวหนึ่งถุงนะครับ แกบหนึ่งแกบหนึ่งถุงแล้วก็ ขุยมะพร้าวหนึ่งถุง แกบกับขุยมะพร้าวประโยชน์คือที่ระบายอากาศนะครับ ดินที่ดีเราต้องมีที่ระบายอากาศประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยยังดีครับ แต่เป็นปุ๋ยยังดีไอ พืชผักก็เจริญอาหารได้ดีครับนี่คือส่วนผสม ปุ๋ยอย่างดีนะครับ สูตรผมนะครับ ไม่ตายตัว นะใครจะ เอาไปทำ ก็ได้นะครับ สูตรเยอะแยะมากมาย สูตรเด่นนี่คือสูตรผม แล้วอันดับต่อไปเราก็เอาทุกอย่างนี้มาคลุกเคล้ารวมกัน พร้อม ลงแปลงปลูกครับผมอันดับต่อไปนะครับ นี่เรามาดูหน้าตาส่วนผสมเอามาให้ดูอย่างละเอียด อ่าได้ส่วนผสมแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็จะมา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ดินก้าปูนี่คือดินดินดีดีที่สุดแล้วนะครับ ราคา ก็แพงนะครับ ดินธรรมดาก็ผสมแกลบธรรมดาก็สิบบาท แต่ก้าปูนี่ สิบสี่บาทนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ลำดับต่อไปก็ ใส่กระถางนะครับ อ้าว คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ ใส่ กะละมังนะครับ ไปใส่แปลงผักนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีผสมดินปลูกนะครับเราก็เอามาใส่กระมังนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาไปแปลงปลูกครับอันดับต่อไปนะครับ เอาไปปลูกได้เลยครับ อ่าผสมดินเสร็จแล้วนะครับเราก็มานำดินมาลงแปลงปลูกนะครับ อ่าอันดับต่อไปนะครับ วิธีทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ดินเตรียมไปปลูกนะครับอันดับแรกแล้วก็ ใส่ เศษหญ้าก่อนนะครับ หญ้า เศษใบไม้นะครับเศษไม้ก็ได้ หรือพืชพืชพืชผักก็ได้ครับ ปูพื้นก่อนครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะ เอาดินผสมเรามาใส่นะครับเราถูพื้นด้วย เศษหญ้าเศษอะไร แน่นๆกันครับ หญ้าเศษไม้แล้วเราก็ ใส่เรียบร้อยเราก็เอาดินผสมนะครับ โรยลงไปครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีเตรียมดินปลูกนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เกลี่ยไม่ได้แล้วก็เอา อ่า ผักมาปลูกได้เลยครับ เพราะดินดินนี้เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ ปลูกได้เลยนะครับ ดินดินปลูกเรียบ ปลูกละสิบบาทนี่นะสิบสี่บาท ปลูกได้เลยครับ สุดยอด